ลูกหมูชาแนลเล่าเรื่องย่อละครเสน่หาสัญญาแค้นตอนที่15ตอนจบด้านนาคินหงุดหงิดงุนง่านอยู่ลำพัง อัครินเข้ามาเตือนสติแต่เขากลับตวาดให้เลิกวุ่นวายชีวิตเขา อัครินตอบว่า คงไม่ยุ่งไม่ได้ถ้าเขาไม่ใช่พี่ชายและปันตะวันไม่ใช่คนที่ตนห่วงนาคินมองหน้าน้องชายบอกให้เลิกปั้นคำสวยที่จริงแล้วก็หลงปานตะวันหัวปักหัวปะเหมือนนครินหลงประกายเดือน อัครินโต้ทำไมพี่คินถึงดูถูกความรู้สึกของพี่นักขนาดนี้พี่นักเขาแน่จริง ผมนับถือรักก็บอกว่ารักไม่เหมือนพี่คินปากบอกว่าเกลียดทั้งที่หัวใจของพี่มีแต่คุณตะวันไม่จริงหุบปากเลยนาย อัครินยั่วแม้แต่หูยังทนฟังไม่ได้ฉันบอกให้หุบปาก อัครินเสียงเข้มฟังผมพูดให้จบแล้วผมจะไม่พูดอะไรอีกแล้วภายในเวลาอีกไม่กี่วันที่เหลืออยู่ถ้าพี่คินยังไม่ยอมรับความจริงถ้าพี่ยังคิดจะเอาความแค้นมาอยู่เหนือความรัก พี่จะต้องเสียใจไปตลอดชีวิตเชื่อผมเถอะครับพี่ อัครินปล่อยนาคินนั่งครุ่นคิดอยู่ตรงนั้นอีกมุมหนึ่งนครินกุมมือประกายเดือนยืนยันต่อหน้าปานตะวันว่า ตนรักประกายเดือนจริง พิสูจน์ด้วยการจดทะเบียนและนอนจับมือมองตาอยู่ทุกคืนปานตะวันถามจริงหรอประกายเดือนรับว่าจริง ตนไม่เคยลืมคำสอนของพี่ อัครินช่วยยืนยันว่านครินปรึกษาตนมาตลอดปานตะวันยินยอมแต่กำชับอย่าให้ประกายเดือนต้องเสียใจแม้แต่นิดเดียวนครินสวนคุณตะวันเอาผมตายแน่ตะวันเดือดน่ากลัวขนาดไหนเดือนเคยบอกผมประกายเดือนดีใจโผกอดพี่สาวน้ำตาซึมทุกคนต่างปลาบปลื้มยินดีไม่เพียงคนในบ้านเพื่อนๆที่บริษัทก็แสดงความยินดีกับข่าวการแต่งงานของนครินทร์กับประกายเดือนและยุให้จัดงาน3 วัน 3 คืนกนกรัฐหมั่นไส้บอกว่างานนั้นคงเป็นงานของนาคินมากกว่าประกายเดือนหันมาจ้องหน้ายิ้มยิ้มแล้วโต้ว่าจริง เพราะท่านประธานจะต้องแต่งงานแน่เร็วๆนี้กับพี่สาวฉันปานตะวันทุกคนตื่นเต้นมีแต่กนกรัฐที่หน้าตึงด้วยความโกรธเดินตึงตังเข้ามาระบายอารมณ์ในห้องน้ำพลันเห็นผีปาริฉัตรในกระจกพุ่งมาบีบคอ ก็ร้องกรีดดิ้นไปมาร้องว่าแกลงหาที่เอง ปล่อย ฉันไม่ได้ฆ่า ฉันไม่ได้ฆ่าประกายเดือนเดินเข้ามาเห็นยืนตะลึงกนกรัฐหันมาเจอก็ตกใจ ผลักเธอกระเด็นแล้ววิ่งหนีไปประกายเดือนยังอึ้งสงสัยกับสิ่งที่ได้ยินรีบโทรไปเล่าให้ปานตะวันฟังและให้ไปบอกนาคิน เพราะเธอกับลูกในท้องอาจไม่ปลอดภัยถ้าปานตะวันไม่บอกตนจะไปบอกเองเดือนจะบอกคุณนาคินเรื่องอะไร ถ้าเรื่องคุณเคสบอกว่าคุณเคสฆ่าคน ฆ่าใครเหรอพี่กำลังจะไปจากที่นี่ พี่กำลังจะเป็นอิสระ พี่จะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับใครทั้งนั้นแล้ว แล้วลูกในท้องตะวันล่ะ หลานเขาทั้งคนนะ เดือนถ้าคุณนาคินรู้เรื่องนี้ พี่อาจจะต้องเสียลูกไปก็ได้ พี่เจ็บปวดมามากพอแล้วนะเดือน ประกายเดือนไม่ยอม ปานตะวันเสียงเข้ม จบให้มันจบแบบนี้เถอะ มันดีที่สุดแล้วล่ะเดือน แค่นี้ก่อนนะ ปานตะวันวางสายสุดลงน้ำตาไหลพรากด้วยตัดสินใจแล้ว ส่วนกนกรัฐทำทีมาล่ำลานาคิน เพราะหวังให้เขาร้างตนด้วยการขอแต่งงาน แต่เขายังนิ่ง จึงถามเขาตรงๆว่าเป็นเพราะปานตะวันใช่ไหม เห็นเขานิ่ง จึงคุกรุ่นตอกย้ำ พี่คินกล้ารักคนที่ทำให้เจ้าสาวของพี่คิน ต้องตายได้ยังไงคะ ที่คนที่เหมือนเจ้าสาวของพี่คินขนาดนี้ พี่คินกลับไม่รัก ทำไมล่ะคะ กนกรัฐชี้ที่ตัวเอง ใจเย็นๆก่อนครับ เคสอุตส่าห์ทำทุกอย่างเพื่อพี่คิน แต่ดูพี่คินทำกับเคสสิคะ เคสขอให้พี่คินคิดใหม่อีกที คิดดีๆ ถ้าพี่คินไม่อยากเสียใจภายหลัง พี่คินก็ไม่ควรทำให้เคสเสียใจ เคสจะรอคำตอบจากพี่คินภายในคืนนี้ ก่อนที่เคสจะกลับอเมริกา กนกรัฐทิ้งท้ายปึงปังออกไป พลันเห็นยามยิ้มพาตำรวจสามนายเข้ามา จึงชะงักหลบสังเกตการณ์ตำรวจมาขอสอบปากคำประกายเดือน เนื่องจากเป็นคนที่ทำงานใกล้ชิดปาริชัด เธอให้ความร่วมมือเต็มที่ มรลี่เกาะประตูแอบฟังอย่างกับจิ้งจก ด้วยความอยากรู้ว่าผู้กองคุยอะไรกับประกายเดือนบ้าง ผู้กองเอาเสื้อที่ปาริชัดใส่วันเสียชีวิต มีรอยลิปสติกติดอยู่ให้ประกายเดือนดู ว่าเคยเห็นใครทาสีนี้บ้าง ประกายเดือนนึกออกว่าเป็นสีที่ปาริชัดใช้ แต่ผู้กองบอกว่า วันนั้นผู้ตายทาสีชมพู ประกายเดือนนึกสักพักก็จำได้ว่า เห็นกนกรัฐทาสีนี้เช่นกัน กนกรัฐหวาดหวั่นหลบมาระเบิดอารมณ์ใส่โกรธกนกวลี ที่ตายไปแล้วทำไมยังมาวนเวียนอยู่ในความทรงจำของนาคินจากนั้นเธอก็ลากกระเป๋ามาสนามบินอย่างระแวดระวัง ทุกคนในบ้านไกลตระกูล ต่างขอให้ปานตะวันอย่าไปจากบ้านนี้ สาวิตรีถึงกับออกปากให้อยู่เป็นลูกสาวอีกคนของตน ปานตะวันยกมือไหว้อย่างซาบซึ้งแต่ต้องตัดใจ นาฏนรินทร์ร้องไห้โฮ ทวยเทพเสนอหน้าที่การงานในบริษัทให้ แต่ปานตะวันยืนกราน ตะวันตั้งใจจะกลับไปอยู่เชียงใหม่ค่ะ ต่อไปก็อาจจะไปช่วยงานพิงที่คลินิกก็ได้ ยังไงคงต้องรอดูอีกที ตะวันขอบคุณคุณพ่อมากนะคะ อัครินทร์เข้าใจความรู้สึกของปานตะวัน จึงบอกทุกคนให้ปล่อยเธอไปตามที่เธอตั้งใจ ระหว่างนั้น ประกายเดือนพยายามโทรหาปานตะวัน แต่เธอวางมือถือไว้กับกระเป๋าเดินทาง เลยไม่ได้ยิน ก็โทรหานาคิน เผอิญชนกับที่กนกรัฐโทร บอกนาคินซึ่งนั่งเศร้าอยู่ในร้านอาหารแห่งหนึ่งว่า ตนอยู่สนามบินแล้ว อัครินทร์ขับรถมาส่งปานตะวันที่สนามบิน เธอกล่าวกับเขาว่า เธออโหสิกรรมให้นาคิน ขอไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ อัครินทร์ย้อนถามที่เธอเลื่อนเดินทางจากพรุ่งนี้มาเป็นวันนี้ เพราะไม่อยากเจอนาคินใช่ไหมปานตะวันนิ่ง เขาดักคอกลัวจะเจอแล้วใจอ่อนสรุปผมว่าคุณสองคนพอกันปากแข็งทั้งคู่ทำไมครับในเมื่อต่างคนต่างรักกันแล้ว ทำไมต้องทำร้ายหัวใจตัวเองกันแบบนี้ถ้ารักเขาแล้วเขาไม่รักเราก็ว่าไปอย่างสมควรเจ็บปานตะวันกุมมืออัครินทร์ขอบคุณที่เขาเป็นคนเดียวที่คุยด้วยได้ทุกเรื่องชายหนุ่มได้แต่ฝืนยิ้มในขณะเดียวกันตำรวจบุกมาที่คอนโดของกนกรัตน์และต้องตะลึงเมื่อเปิดประตูตู้เสื้อผ้าออกเห็นภาพนาคินติดอยู่หลายอิริยาบถมีทั้งภาพแต่งงานของเขากับกนกวลีเมื่อ3 ปีก่อน ข่าวหนังสือพิมพ์ถึงอุบัติเหตุการตายของเจ้าสาวและมีภาพปานตะวันถูกขีดฆ่าบนหน้าสุดท้ายประกายเดือนโทรหานาฏนรินทร์จึงได้รู้ว่าปานตะวันกำลังเดินทางไปเชียงใหม่ประจวบกับผู้กองโทรแทรกเข้ามารายงานเรื่องที่พบเจอให้ฟังประกายเดือนแทบช็อกเป็นห่วงปานตะวันอย่างมากจึงรีบโทรหานาคินอีกครั้ง เขากำลังเช็คบิลจะออกจากร้าน พอรับสายประกายเดือนบอกเรื่องปานตะวันนาคินตกใจนี่เขาตั้งใจจะหนีผมงั้นเหรอเรื่องนั้นยังไม่สำคัญเท่าเรื่องนี้ค่ะเรื่องของคุณกนกรัตน์นาคินงงประกายเดือนเล่าเรื่องที่ตำรวจรายงานให้ฟัง เขาแทบช็อกยิ่งเธอบอกว่าตอนนี้ปานตะวันกำลังตั้งท้องลูกของเขานาคินช็อกหนักขึ้นวิ่งพรวดไปขึ้นรถบึ่งออกไปในขณะที่ปานตะวันขอให้อัครินทร์ส่งตนแค่นี้ เขาขอให้เธอสัญญาว่าจะส่งข่าวตลอด เผอิญกนกรัตน์เดินมาเห็นตาเธอวาวเครียดแค้นขึ้นมาในทันที พอเห็นปานตะวันแยกไปเข้าห้องน้ำ อัครินทร์เดินออกไปก็แอบตามไปตีหัวปานตะวันสลบ อัครินทร์ซึ่งมาหยิบของในรถเห็นกนกรัตน์ดันตัวปานตะวันเข้ารถจึงขับรถตามทันทีระหว่างทางมีแม่ลูกจูงมือเดินข้ามถนนเขาหักหลบรถเสยเกาะกลางถนนนิ่งสนิทแขนดอกปีนออกจากรถมาโบกรถกลางถนน เผอิญรถนาคินแล่นมา อัครินทร์จึงบอกให้ตามรถกนกรัตน์ไป นาคินขับรถบึ่งตามด้วยหัวใจที่หวาดหวั่น ภาวนาขอให้ลูกเมียอย่าเป็นอะไรกนกรัตน์ขับรถไปหันมองปานตะวันที่สลบอยู่เบาะข้างๆเธอเข็นเขี้ยวดาวว่าน้ำหน้าอย่างนี้จะมาแย่งนาคินว่าแล้วก็ผลักหัวปานตะวันไปโขกกระจก เธอจึงรู้สึกตัวหันมองอย่างมึนๆกนกรัตน์โวยวายรีบฟื้นขึ้นมาทำไม ปานตะวันถามจะพาตนไปไหนก็แกอยากจะหนีพี่คินไม่ใช่เหรอ ฉันก็จะช่วยสงเคราะห์พาแกไปส่งให้ไง ปานตะวันถามจะพาไปไหนกนกรัตน์ตวาดอย่างแกคงต้องเป็นนรกเท่านั้นปานตะวันงงกนกรัตน์หาว่าแกล้งโง่รายลึกคิดจะแย่งนาคินจากตนปานตะวันปฏิเสธกนกรัตน์เสียงกร้าวหุบปากใครเชื่อแกก็โง่แล้วไม่เคยคิดจะแย่งแต่ปล่อยท้องเพื่อจับพี่คินเนี่ยนะปานตะวันตกใจ กนกรัตน์หัวเราะเยาะคิดว่าตนรู้ไม่ทันหรอปานตะวันพยายามจะอธิบายแต่เธอไม่ฟัง กราดเกรี้ยวให้ฟังตนแล้วเล่าอดีตอันขื่นขมของตัวว่าตนเคยเป็นพนักงานทำความสะอาดที่บริษัท KTK ด้วยหน้าตาไม่สวยทำให้โดนทุกคนดูถูกเหยียดหยามมีเพียงนาคินที่เป็นถึงเจ้านายให้ความเมตตา ตนจึงเฝ้าหลงไหล แต่แล้วก็มีนางมารอย่างกนกวลีมาชิงเขาไปตนแช่งชักให้เธอตายตายแล้วเธอก็ตายจริงๆแสดงว่าตนเป็นนางฟ้าไม่ใช่คนธรรมดาปานตะวันเห็นสีหน้าท่าทางกนกรัตน์ไม่ปกติ ออกอาการของคนเป็นโรคไบโพล่าคืออารมณ์แปรปรวนสุดขั้วก็ชักหวาดหวั่นเป็นห่วงลูกในท้องพยายามตั้งสติหาทางรับมือเธอบอกกนกรัตน์ว่าเรื่องระหว่างตนกับนาคินเป็นอุบัติเหตุเราทั้งคู่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิดขึ้นกนกรัตน์ผลักหัวปานตะวันกระแทกกระจกโครมแวดใส่ จำใส่กะโหลกไว้ ในโลกนี้มีแค่ฉันคนเดียวที่จะใช้คำว่าเราทั้งคู่กับพี่คินเข้าใจไหมปานตะวันรีบออว่าเข้าใจเมื่อกี้แกบอกว่าอะไรนะเรื่องของแกกับพี่คินเป็นอุบัติเหตุไม่ได้ตั้งใจงั้นหรือนางสตอเบอรี่โกหกซ้ำซาก แต่เอาเถอะสมมุติว่าฉันเชื่อแกแกก็ยิ่งไม่คู่ควรกับพี่คินสักนิดไม่เหมือนฉันที่ตั้งใจทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อพี่คินคนเดียว คุณทำอะไร หึหึ ฉันทำทุกอย่างทุกทางที่จะสามารถหาเงินให้ได้มากที่สุดเพื่อเอาไปผ่าตัดหน้าให้เหมือนนางกนกวลีที่ตายไปยังไงล่ะน้ำเสียงกนกรัตน์ขื่นขม ความเจ็บปวดแสนสาหัสจากการผ่าตัดเป็นสิบสิบครั้งมันก็ยังไม่เท่ากับที่ฉันต้องยอมนอนกับผู้ชายเป็นร้อย ฉันต้องหลอกเอาเงินจากทุกคนที่รู้จัก จนต้องหนีหัวซุกหัวซุนอย่างกะหมาข้างถนน ทำไมคุณถึงต้องทำขนาดนี้คะเพียงเพื่อคุณนาคินเท่านั้นเหรอคะปานตะวันสงสารนั่นสินะเพียงเพื่อพี่คินมันก็ส่วนหนึ่งฉันก็ทำเพื่อตัวฉันเองด้วยถ้าฉันสวยถ้าฉันรวยดูสิจะมีไออีหน้าไหนกล้ามาดูถูกเหยียดหยามนี่คุณทำทุกอย่างเพราะความแค้นใช่ไหมคะ ใช่แค้น ฉันแค้นมากแกไม่รู้หรอกว่าหัวอกคนที่เกิดมาหน้าตาน่าเกลียดอย่างฉันน่ะมันเป็นยังไงมันเจ็บปวดทุกข์ทรมานใจแค่ไหนแล้วดูสิแกจะไม่ให้ฉันแค้นแกได้ไง ฉันอุตส่าห์ทุ่มเทขนาดนี้ฝันไปเถอะว่าแกกับไอเด็กในท้องมันจะได้มีชีวิตอยู่แย่งพี่คินไปจากฉันปานตะวันตาโพลงไม่นะคะคุณเคสเด็กไม่เกี่ยวอะไรด้วยนะคะเกี่ยวสิฉันจะพาแกกับลูกแกไปส่งให้ส่งลงนรกทั้งคู่เลยดีไหมกนกรัตวาดลั่นทันใดมีรถฝั่งตรงข้ามแซงซ้ายออกมากนกรัตน์หวีดร้องเบรกรถหัวทิ่มปานตะวันฉวยโอกาสเปิดประตูวิ่งหนีไปกนกรัตน์โกรธวิ่งตามลงมาจิกผมตบตีใบหน้าปานตะวันอย่างดุเดือดจนเธอมึนแล้วลากไปขึ้นรถคาดเบลรถนาคินแล่นมาเห็นรถกนกรัตน์กำลังเคลื่อนออก ก็บีบแตรกระพริบไฟให้หยุดกนกรัตน์เห็นรถนาคินก็ตกใจหันมาอาละวาดใส่ปานตะวันเห็นไหมแกวางแผนเอาเด็กในท้องแกมาแย่งพี่คิน พี่คินเขาใจอ่อนเขาแค่สงสารเด็ก เขาไม่ได้รักแกฉันจะฆ่าแก ถ้าไม่มีแกกับลูก พี่คินก็ต้องรักฉันคนเดียวเท่านั้น นาคินใจแทบขาด รู้ตัวแล้วว่าเขารักปานตะวันมากแค่ไหน เฝ้าภาวนาให้เธอปลอดภัย ด้านปานตะวันเห็นถนนที่กนกรัฐขับมาเป็นถนนเดียวกับที่เคยเกิดอุบัติเหตุกับตน จึงเตือนให้ขับช้าๆ กนกรัฐหัวเราะเหมือนคนบ้า แล้วไงยังกับกลัวตายนี่ แกน่ะสิที่ต้องกลัวไม่ใช่ฉัน หมายความยังไงคะ ก็หมายความว่า เดี๋ยวฉันจะทำให้แกวงลงจากรถไปตายพร้อมลูกให้มันเป็นอุบัติเหตุ ไม่นะคะ อย่านะคะคุณเคส ฉันขอร้อง แกไม่ต้องกลัวเหงาหรอกนะ เพราะคงจะมีทั้งนางกนกวลี นางเลขาฉัตร แล้วก็นางแตงโมไปคอยอยู่เป็นเพื่อนช่วยเลี้ยงลูกให้แกในนรกแล้ว ปานตะวันตกใจจะปลดเบล กนกรัฐโมโหผลักหัวเธอกระแทกกระจกนิ่งไป พลันเห็นผีแตงโมนั่งอยู่เบาะหลัง ก็โวยวายปลุกปานตะวันให้ฟื้นขึ้นมาก่อน พอจิกผมหันหน้ามา กลายเป็นหน้าปาริชัดเลือดอาบก็กรีดลั่น รถเสียหลัก พยายามบังคับพวงมาลัย แต่ต้องตะลึงเมื่อเห็นกนกวลียืนอยู่กลางถนน กนกรัฐสติแตกหักรถหลบชนต้นไม้ข้างทางอย่างแรง นาคินเห็นเหตุการณ์แทบช็อก วิ่งเข้ามาดึงร่างปานตะวันร้องไห้โฮนาคิน เกาะขอบเตียงที่เข็นร่างปานตะวันเข้าห้องฉุกเฉิน เห็นอัครินกับทุกคนที่รออยู่ นาคินรีบขอให้อัครินช่วยปานตะวันกับลูกต้นให้ได้ อัครินสั่งเข็นเตียงเข้าไปด่วนเพราะคุณหมอวิชัยรออยู่ นาคินจะตามเข้าไป อัครินรั้งไว้ เขาจึงทรุดลงร้องไห้แทบขาดใจ รุ่งเช้า ทุกคนยังรออยู่หน้าห้องฉุกเฉิน หมอออกมา ทุกคนกรูเข้าถามอาการ นาคินเข้าเขย่าหมอให้รีบตอบ อัครินปรามแล้วขอโทษแทนพี่ชาย หมอถอนใจเฮือก เรายื้อกันเต็มที่นะ หมออัก ทุกคนน่าเสีย หมอเล่าต่อ ไม่อยากเชื่อว่าคนไข้ใจสู้มาก ปลอดภัยทั้งแม่ทั้งลูก นาคินถอยไปติดกำแพงทรุดลง ประกายเดือนกับพราวพันนารายปล่อยโฮด้วยความดีใจ พอปานตะวันถูกย้ายเข้าห้องพัก สาวิตรี ทวยเทพ นาฏนรินทร์และกรวิทย์มาเยี่ยม นาคินนั่งกุมมือปานตะวันที่ยังไม่ฟื้นอยู่ข้างเตียงพร่ำรำพันถึงความผิดของตัวเอง สาวิตรีลูบหัวลูกชายปลอบ เรื่องที่ผ่านมา ก็ให้มันผ่านไปนะพี่คิน จากนี้พี่คินเริ่มต้นใหม่นะคะ อดีตเราเก็บไว้เป็นครู ไม่ใช่เก็บไว้เป็นความแค้น นาคินหวั่นใจว่าปานตะวันจะไม่ยกโทษให้ เพราะตนทำเลวกับเธอไว้มาก ประกายเดือนบอกว่าปานตะวันรักเขามาก อัครินช่วยยืนยัน นาคินมองทั้งสองคนอย่างชั่งใจ ไม่รู้ล่ะ ใครจะอะไรยังไงพ่อไม่รู้ รู้แต่ในท้องของหนูตะวันน่ะ มีหลานปู่คนแรกของไกรตระกูลอยู่ทั้งคน ยังไงพี่คินก็จะปล่อยให้หนูตะวันพาหลานปู่ไปจากปู่ไม่ได้เด็ดขาด ทุกคนทึ่งที่จู่ๆทวยเทพก็ลุกขึ้นมาเอาจริง นาคินกุมมือปานตะวันพึมพำ ผมจะไม่มีวันปล่อยคุณไป จะไม่ยอมปล่อยให้คุณกับลูกไปจากผม ได้โปรดอยู่กับผมเถอะนะปานตะวัน2 คืนผ่านไป นาคินยังคงเฝ้าดูแลปานตะวัน พยายามปลุกให้เธอฟื้นขึ้นมา ตะวันตื่นเถอะครับ ถึงคุณหมอจะบอกว่าคุณปลอดภัยแล้ว แต่ผมกลัวผมเคยสูญเสียคนที่ผมรักมาครั้งหนึ่งแล้ว ผมกลัวเหลือเกิน รีบตื่นได้ไหม นาคินลูบท้องปานตะวัน พ่อนี่มันโง่ มันบ้า ถ้าลูกกับแม่ของลูกเป็นอะไรไป พ่อจะมีชีวิตอยู่ต่อไปได้ยังไง นาคินฟุบหน้าลงกับมือปานตะวัน น้ำตาปานตะวันค่อยๆไหลออกมา เธอได้ยินทุกคำพูดของนาคิน เธอรอให้เขาพูดความในใจออกมาจึงลืมตาขึ้น นาคินเงยหน้ามาขอให้เธอฟื้น พลันต้องตะลึงเมื่อเห็นเธอลืมตามองอยู่ เขาดีใจมาก โผกอดเธอแนบแน่น อยู่กับผม อย่าทิ้งผมไป ได้โปรดอย่าทิ้งผมไป ปานตะวันปล่อยให้น้ำตาแห่งความเจ็บปวดในอดีตไหลออกไปให้หมดใจ สวมกอดนาคินด้วยความรักเช่นกัน วันเวลาผ่านไป นครินทร์ ประกายเดือน อัครินทร์ และพราวพรรณราย จับคู่กันเล่นวอลเลย์บอลริมหาด ครั้งนี้ทั้งสองคู่เล่นกันอย่างสนุกสนาน ประกายเดือนยุให้อัครินทร์เปิดใจ นักคุณหมอพี่พิงด้วย จะใช้ชีวิตหงอยเหงาอยู่คนเดียวแบบนี้กันไปทำไม นครินทร์ช่วยยุ พราวพรรณรายเขินอาย อัครินทร์อมยิ้มรู้ว่าไม่ยากเลยที่เขาจะรักเธอนครินทร์ย้ำว่ารักกันแล้วมันดีจริงๆว่าแล้วก็ชี้ให้ดูคู่ของนาคินกับปานตะวัน นาคินเดินจูงมือกับปานตะวันริมทะเลห่างออกมา นาคินหยุดหันมาจ้องหน้าเธอ จนเธอต้องถามว่ามีอะไรติดหน้า เขากลับพูดว่ามองหน้าผู้หญิงที่ผมรักมากที่สุด ปานตะวันน้ำตาไหล ไม่จริงหรอกค่ะ ผมยอมรับว่าเมื่อก่อนในหัวใจผมมีแต่กนกวลี และตอนนี้ คุณคงไม่ว่าถ้าผมจะขอมีกนกวลีอยู่ในความทรงจำของผมตลอดไปแต่ในหัวใจของผม จากนี้ไปจนตายจะมีแต่ปานตะวัน และปานนภาเด็กหญิง นางฟ้าของเราสองคนเท่านั้น นาคินลูบท้องปานตะวัน ปานตะวันซาบซึ้งใจโผกอดนาคินแน่น เขากอดเธอสารภาพ ที่ผ่านมาผมเสียใจ ที่เข้าใจผิด และคิดแค้นคุณมาตลอด นาคินคุกเข่าลง ยกโทษให้ผมนะครับ ผมสัญญาว่าจะเป็นสามี และพ่อที่ดีเท่าที่ลูกผู้ชายคนหนึ่งจะทำได้ คุณไม่โกรธผมใช่ไหมครับ ปานตะวันปล่อยโฮด้วยความตื้นตัน กอดนาคินแนบกับท้อง นาคินพร่ำบอกว่าเขารักเธอมาก เธอพยักหน้าสะอื้นฮัก ฉันก็รักคุณ รักคุณมากค่ะคุณนาคิน นาคินลุกขึ้นยิ้มปลื้ม ทั้งสองโผกอดกันด้วยความรัก ที่ไม่อาจมีใครมาพรากเขาสองคนออกจากกันได้ ทั้งสองเรียนรู้สัจธรรม หากจะรัก ต้องรู้จักอภัย โจบริบูรณ์